สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับพี่น้องสุภสุคน นะ เสาร์นี้นะครับพา มาเบิ่งมาชมนะครับหมอกนี้ที่อีสานนะครับหมอกแรก ในมื้อเช้านะครับ ตอนเช้าๆนะครับบริเวณ ถนนหนทางเฮาครับตอนนี้ เป็นทะเลหมอกไปหมดแล้ว นะมืดตึ๊บ การขับรถเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ นี่คือ ทะเลหมอกยามเช้า เฮ้ย ครับ ถนนหนทางเราครับเบิ่งไปทางเด้อก็จะ ไม่เห็นคนเลยนะครับ การขับรถครับ ลากต้องระมัดระวังครับในช่วงนี้ หลังจากที่ฝนตกนะครับเมื่อวานนี้ ฝนตกแล้วปุ๊บ ทะเลหมอกมาปั๊บเลยนะครับ หมอกแรกนะครับที่อีสาน ฤดูกาลของเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็วันที่10 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 หมอกแรกของอีสาน โอ้บรรยากาศ พาชมบรรยากาศหมอกนะครับ เสียงรถเว่อร์มาแล้วครับแต่ว่า บ่เห็นกันนะครับ คือปิกอัพนะครับปิกอัพเพิ่น ต้องได้เปิดไฟตานะครับ เพราะว่าบ่เห็นเนี่ย นี่ คือ ปรากฏการณ์ของธรรมชาตินะครับ เขาเอิ้นว่ากดอากาศ แห่งความร้อนนะครับ ที่มาปะทะความเย็น นะครับ เมื่อมันร้อนแล้วนะครับเมื่ออากาศมันร้อนแล้วก็ มันจะให้เกิดฝน หลังจากที่เกิดฝนนะครับมันปะทะกับ ดิน ที่ร้อน ทำให้เกิดความชื้นนะครับให้เกิดเป็นหมอก นะคือระบบวิทยาศาสตร์เพิ่นจะเว้ามาในแบบนี้นะครับ เอาถ่ายให้เบิ่งให้ชมนะครับ กับบรรยากาศยามเช้า นี่คือ ปรากฏการณ์พิเศษนะครับ กฎดึงดูด ของธรรมชาตินะครับแรงโน้มถ่วง ของ ไอ เขาเอื้นไอน้ำนะครับไอน้ำ คือระบบของเพื่อนมันจะเป็นอยู่ในนี้ครับเมื่อความร้อน มาปะทุ ทำให้เกิดความเย็นนะโอ้เดี๋ยวผมต้องหนีก่อนนะครับเพราะว่ารถ เพิ่น ต้องใกล้ที่สุดนะครับยังสิเห็นหุ่ง รถไปส่งนักเรียนนะครับรถไปส่งนักเรียนเนี่ยต้องได้เปิดตา โอ้โห มายืนอยู่ถนนบ่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวรถชนแน่นอน ต้องถอยออกมาห่างๆนะครับนี่คือบรรยากาศชั้นบรรยากาศ เช้านี้ที่อิสานนะครับทางอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับของเฮาครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ถ่ายให้เบิ่ง เมื่อความร้อนมาปะทะกับ อุณหภูมิ กลายเป็นปรากฏการณ์หมอกนะครับคือตอนนี้ผมยืนอยู่นี่เปียกเบิดแล้วครับ หมอกเป็นลง เลยพิลึกนะครับ นะครับสำหรับพี่น้องเฮานะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม นะฝากไว้นำแน่นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อน